ครบ ปิดครบ ปิด จับใส่กัน
ไม่ได้ทำที่จริงไม่ได้ทำอย่างนี้แล้วนะรีบเลยต้องทำแบบนี้
อืมเอาอะไรนะ
ปลาที่ติดเนี่ย ให้ใหญ่ขึ้นมา
แล้วแม่เขาก็พิถีพิถัน กับการทำปลาให้คุณสามีกิน ไม่รักไม่หลงให้มันรู้ไปสิคาถา
องเพียงองเพียงเรียงอีแตะอีแดงแตงแตะแตงแตะแตงแตะ
อืม เออ ฝรั่งกินแค่นี้
เดี๋ยวพอเดี๋ยวจะแกะกุ้งให้
ฝรั่งกินแค่นี้
กำมาเล็ก
ตำแตง แตงไม่รู้ว่าอย่าว่าตำแตงเลยเอามาคลุกฝานเหมือนเหมือนใหญ่ๆฝานใหญ่ๆ แล้วก็
อันนี้เขาไม่เรียกตำแตง
เออเขาไม่เรียกตำแตงเขาเรียกคลุกไง แล้วก็ มะเขือเอามานึ่งแล้วก็สุกี้นี่ฝรั่งมีทั้งสองสี แล้ว เขาเรียกอะไรนะแม่
โอ้โหวันนี้
กะหล่ำ
ขอโทษทีวันนี้ทำอะไรหรือเปล่าเลี้ยงอาหารป่าจริงๆนะเนี่ย
<laughs> แล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ฉันไม่เคยฉันไม่เคยตั้งโต๊ะหมู่
น้ำจิ้มลาวๆบ้านฉัน แล้วนึ่งกุ้ง นึ่งกุ้ง
บางแสนอายอ่ะ
อืม <laughs> นึ่งกุ้งนึ่งกุ้ง
<laughs> บางแสนอายอ่ะ
แล้วมีขนมปังต้นคริสต์มาสด้วยนะนี่ขนมปังขนมปังดอกไม้เหมือนต้นคริสต์มาส มี มีมะเขือเทศมีฝรั่งกินมะเขือเทศลาวกินตำแตง ตุ๊บเอากูรี
Grazie.
เรโก
แม่จะทอดนะ
ผักก็ แซ่บแซ่บนัวนัว กุ้งปลาแม่ปลา
วันนี้รายการปลาฉัน
แซลมอนบนบกเออแซลมอนน้ำจืด Trota trota quella.
Cosa?
Sì.
ไว้สัตว์จะ แกะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาไม่ให้นี่จะใส่บัวกุ้ง
มัน
No,
มันต้องมี
questo,
มันต้อง มี
questo è più buono che è freddo, ma più buono è questo.
Sì sì
Ma è caldo.
come si chiama?
อืม อันนี้ไวน์ขาว อันนี้ก็ขาว ถ้ากินปลา ก็ต้องกินเป็นไวน์ขาว
Ma è caldo qua dove è?
อืม หัวปลาลาวจอง ก็ประมาณเนี้ย กินง่ายๆ กินง่ายๆแต่เต็มโต๊ะนะคะ อะไรก็ไม่รู้